The International Day of Prayer is the first Sabbath of each March.
วัน วันอธิษฐานวันอธิษฐานนานาชาตินะครับ ตรงกับวันที่สะบาโตแรกของเดือนมีนาคมนะครับ
Uh, this special day has been celebrated in a variety of ways.
ในวันอธิษฐานแห่ง ชาตินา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 ชาติที่ว่านี้เรามีวิธีการหลายอย่างที่ทำนะครับ
Like prayer breakfast,
เช่นอธิษฐานสำหรับตอนอาหารเช้า
fasting and prayer.
แล้วก็หรือไม่ก็การอดอาหารแล้วก็อธิษฐานนะครับ
Women preaching the sermons for church services and other special programs.
แล้วก็ให้สุภาพสตรีเป็นคนนำรายการเทศนาหรือว่ารายการใน วันสะบาโตต่างๆครับบนโปรแกรมพิเศษ
So Women's Day of Prayer provides an opportunity for other women to learn about each other and prayer for one another.
แล้วก็สำหรับวันสุภาพสตรีนะครับเราอธิษฐานเพื่อที่จะให้โอกาสกับผู้หญิงสุภาพสตรีด้วยกันในการเรียนรู้รู้จักซึ่งกันและกันแล้วก็อธิษฐานเพื่อกันและกันนะครับ
It is a time to reunite with God and one another to strengthen spiritual bonds.
มันเป็นเวลาที่เราจะคืนดีกับองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับแล้วก็ให้ ส่งเสริมให้ชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณ ของแต่ละคนเข้มแข็งขึ้นนะครับ
Prayers for women everywhere create a spiritual network of empathy and understanding between Adventist women.
การที่ผู้หญิงสุภาพสตรีอธิษฐานทุกคนทุกแห่งเพื่อให้เกิด โครงข่ายแห่งจิตวิญญาณซึ่งกันและกันนะครับเพื่อให้เรา สุภาพสตรีที่เป็นแอดเวนทิสต์ เราได้ รู้จักซึ่งกันและกัน
Thousands of women gather to pray on this day.
มีสุภาพสตรีเป็นพันๆคนนะครับได้ ร่วมใจกันอธิษฐานในวันนี้
Although the essential purpose of the day is prayer.
วัน สำคัญของวันวันนี้ที่เรา ตั้งขึ้นมาก็คือเพื่อการอธิษฐาน
The day can also provide women with an opportunity to strengthen their ties with other Christian women as they pray together.
และในวันนี้ก็เป็นวันที่สุภาพสตรีด้วยกันนะครับเราจะได้มีโอกาสที่จะส่งเสริมให้แต่ละคนนะมีชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณความเป็นผู้หญิงคริสเตียนที่เข้มแข็งขึ้นนะครับด้วยการอธิษฐานด้วยกัน
Though I'm not going to focus on women in the Bible.
ถึงแม้ว่าในวันนี้จะไม่ได้มุ่งกล่าวเฉพาะเจาะจงถึงสุภาพสตรีท่านใดท่านหนึ่งในพระคัมภีร์
But I make it sure that we are also going to learn a lot from this message.
และข้าพเจ้าหวังอย่างยิ่งว่าพวกเราทั้งหลายจะได้มีโอกาสที่จะได้เรียนรู้จากข้อความในพระคัมภีร์ในวันนี้
And help us to remind on how to strengthen our faith day by day as we continue to grow in Jesus.
และเป็นการช่วยให้พวกเราเตือนใจพวกเรานะครับว่าเราจะทำให้ชีวิตความเชื่อมีความเข้มแข็งขึ้นวันแล้ววันเล่านะครับในการที่เราจะเจริญเติบโตขึ้นในองค์พระเยซูคริสต์เจ้านะครับ
Good morning.
สวัสดีนะครับ
Happy Sabbath, everyone.
สุขสันต์วันสะบาโตทุกท่านครับ
Uh, thank you, Brother Marvin and company, for the wonderful message of the song.
สรรเสริญพระเจ้าสำหรับผู้ที่ได้ขึ้นมาร้องเพลงสรรเสริญถวายกับพระองค์ในวันนี้นะครับ
And of course, of course, Sister Wella for supporting me by sharing a story to our young ones.
มีความยินดีที่มีคนมาเล่าเรื่องเพื่อที่จะหนุนน้ำใจเด็กๆเล็กๆของโบสถ์ของเรานะครับ
In spite of the problems that we are having now or we are facing now,
ในสิ่งต่างๆที่เราทั้งหลายทุกวันนี้นะครับที่เราเผชิญหน้าที่เราพบในทุกวันนี้นะครับ
learn to acknowledge God by saying thank you for all the blessings that He bestowed unto us.
ให้เราเรียนรู้ในการที่เราจะรับรู้ว่าพระเจ้าและก็พูดคำว่าขอบพระคุณพระเจ้าอยู่เสมอนะครับ
I want to share a short illustration that, illustration that I like most.
ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันอะไรบางสิ่งบางอย่างที่บ่งบอกเล่าถึงที่ข้าพเจ้าเองเป็นคนที่ชอบมัน
A newly soul in heaven was met by Saint Peter.
มีเรื่องเปรียบเทียบบอกว่ามีวิญญาณจิตวิญญาณอันใหม่ได้ขึ้นไปในแผ่นดินสวรรค์แล้วก็ได้เจอท่านเซนต์ปีเตอร์นะครับ
Uh, Saint Peter toured the soul ar- around heaven.
เซนต์ปีเตอร์เซนต์ปีเตอร์ก็พาคนที่ขึ้นไปสวรรค์นี้ไปดูดูรอบๆแผ่นดินสวรรค์
Both of them walked side by side, a large wo- uh, workroom filled with angels.
พวกเขาก็สองคนก็เดินไปทั่วๆแล้วก็มีห้องต่างๆนะครับก็เต็มไปด้วยทูตสวรรค์นะครับ
Saint Peter stopped in front of the first section and said,
แล้วก็เซนต์ปีเตอร์ที่ว่านี้ก็หยุดนะครับในห้องห้องหนึ่งนะครับในส่วนส่วนหนึ่งแล้วก็บอกว่า
Uh, this is a receiving section. Here all the petitions to God said in prayer are received.
เขาก็บอกว่าห้องห้องนี้เป็นห้องต้อนรับคนนะครับแล้วก็ที่นี่เนี่ยครับคำขอร้องที่มาถึงพระเจ้านะครับคำอธิษฐานต่างๆก็ขึ้นมามารับไว้ที่นี่นะครับ
The soul looked at the section,
คน
and it was terribly busy.
คนคนคนที่เพิ่งขึ้นไปบนสวรรค์นี่ก็มองดูแผนกนั้นแล้วก็รู้สึกว่าแผนกนี้มัน มีธุระวุ่นวายมากนะครับ
With so many angels sorting out petitions written on voluminous paper sheets from all the people around the world.
แล้วก็เห็นทูตสวรรค์ก็กำลังแบ่งแยกคำขอขอคำอธิษฐานต่างๆที่เขียนขึ้นมาเต็มไปหมดแยกแล้วก็เป็นชั้นๆนะครับที่คนทั้งโลกนี้ได้อธิษฐานส่งขึ้นมา
They walked again until they reached the second section.
แล้วเขาก็เดินต่อไปถึงแผนกที่สองนะครับ
And Saint Peter told the soul,
แล้วก็เซนต์ปีเตอร์ก็บอกกับคนที่
uh, this is the packaging and delivery section.
เขาบอกนี่เป็นบริเวณที่ ทำการ ทำใส่หีบห่อและเป็นที่ส่งส่งสิ่งของออกไปนะครับ
Here, the graces and blessings that people ask for are packed and delivered to the person who asked for them down on earth.
ที่นี่เป็นที่ ห่อไอ้คำอวยพรพระคุณของที่คนทั้งหลายทูลขอนะแล้วก็หีบห่อใส่แล้วก็ส่งไปยังคนทั้งหลายที่ขอสิ่งเหล่านี้ลงมา ในโลกนี้นะครับ
The soul saw how busy it was.
แล้วก็คนที่เพิ่งขึ้นไปสวรรค์ก็โอ้แผนกนี้โอ้มันมี ธุระวุ่นวายเต็มไปหมดนะครับ
There were so many angels working in that room.
แล้วก็เห็นมีทูตสวรรค์ทำงานอยู่ที่ห้องนั้นเป็นจำนวนมากนะครับ
Since, since so many blessings were being packed and delivered to earth.
เพราะว่า มีพระพรเยอะแยะที่กำลังใส่หีบห่อเพื่อที่จะส่งไปยังคนทั้งหลายในโลก
Finally, at the farthest corner of the room,
แล้วก็ในที่สุดก็แผนกไกลออกไปที่อยู่ไกลออกไปในห้องไกลออกไป
the soul stopped at the last section.
คนที่เพิ่งขึ้นไปสวรรค์นั้นก็ดูมองดูแผนกสุดท้ายนั้นนะครับ
To the surprise of the soul, only one angel stayed there idle, doing nothing.
แล้วก็เห็นมีทูตสวรรค์อยู่องค์เดียวเท่านั้นที่อยู่แผนกสุดท้ายแล้วก็อยู่เฉยๆไม่ได้ทำอะไร
How is that? There is no work here. That's okay.
ก็เอออะไรเกิดขึ้นทำไมแผนกนี้ไม่ทำงานเลย
That's the sad thing, Saint Peter answered.
เซนต์ปีเตอร์ก็บอกว่าโอ้มันเป็นเรื่องเศร้านะครับ
After the people received the blessings they asked for,
บอกว่าหลังจากคนทั้งหลายในโลกนี้ได้รับพระพรที่ส่งไปให้แล้วนั่นน่ะ
very few send their acknowledgments.
มีคนน้อยมากที่ส่งตอบกลับมาว่าได้รับ พระพรที่เขาได้รับนะครับ
Actually, that section was the, the acknowledgement section.
จริงๆแล้วแผนกสุดท้ายเป็นแผนกที่ ตอบรับนะครับได้รับรู้ ว่าสิ่งที่ส่งไปนี้ได้ตอบกลับมาแล้ว
And so, and the soul said, how does one acknowledge God's blessings?
แล้วก็คนที่เพิ่งไปสวรรค์ก็ถามเซนต์ปีเตอร์ว่าเราจะ ตอบรับว่าเราได้รับพระพรของพระเจ้าอย่างไร
Simple, Saint Peter answered.
เซนต์ปีเตอร์ก็บอกว่าโอ้ง่ายนิดเดียวนะครับ
Just say, thank you, Lord.
เพียงแต่กล่าวว่าขอบคุณพระเจ้านะครับ
God is good
พระเจ้าทรง
all the time.
ดีต่อพวกเราตลอดเสมอเวลานะครับ
I'm blessed and happy to see you here in the house of worship.
ข้าพเจ้าก็รู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้เห็นพวกเราทั้งหลายที่มาอยู่ในโบสถ์แห่งนี้นะครับ
Oh, we were in the downtown one day.
ข้าพเจ้าพวกเราได้ไปอยู่ในไปที่ที่นอกเมืองแห่งหนึ่งในวันหนึ่งนะครับ
I and my son Archie was about to cross the street.
และ ข้าพเจ้าเองกับลูกนะครับกำลังจะข้ามถนนนะครับ
When suddenly I heard a whistle from him.
และทันใดนั้นข้าพเจ้าได้ยินเสียงนกหวีดนะครับ
And at the same time, he gave a stop sign to the cars and motorcycles that were passing by.
แล้วก็กำลังมีคนกำลังยกมือแสดง บอกให้รถและก็มอเตอร์ไซค์ทั้งหลายเนี่ยหยุดในขณะที่มันกำลังผ่านไป
Of course, it worked.
แน่นอนมันทำงานนะครับ
But honestly, I felt a little ashamed of what he did.
และแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ลูกชายเป็นคนเป่านะครับ ข้าพเจ้าก็เองรู้สึกว่าเอออายจะว่า
And I, and I asked, who told you that?
นะข้าพเจ้าก็ถามลูกชายว่าใครสอนเธอทำอย่างนี้
And, and he said, ah, Teacher D.
แล้วก็บอกว่า teacher ดีเป็นคนสอน
Uh, he was referring to his Thai Anuban teacher.
เขาก็มีความรู้สึกยินดี กับครูคนไทยคนหนึ่งนะครับ
He said, Teacher D said if you want to cross, just whistle and do like this, and they let you pass.
เขาก็บอกว่า teacher ดีก็สอนเด็กๆบอกว่าถ้าเธอจะข้ามถนนก็เป่านกหวีดแล้วก็ยกมือขึ้นนะครับรถทั้งหลายก็จะหยุดให้เธอเดินผ่านไป
Let me ask you a question.
ข้าพเจ้าอยากจะถามคำถามท่านทั้งหลายสักหนึ่งคำถามนะครับ
Uh, how many of you here drive cars or motorcycles?
ใครบ้างที่ขับรถยนต์หรือว่าขี่มอเตอร์ไซค์มีไหมครับทุกคนไหมครับ
Everyone? Do you pay attention to the road signs?
ท่านได้สนใจเครื่องหมายจราจรต่างๆที่อยู่ตามถนนบ้างไหม
If you have your Bible with you,
ถ้าหากท่านทั้งหลายมีพระคัมภีร์อยู่กับท่านนะครับ
uh, please open it in the book of Luke eleven thirty.
ก็ ขอให้ท่านได้เปิดพระธรรมลูกานะครับ
eleven thirty. eleven thirty.
บทที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบนะครับ
Uh, it says here, as Jonah became a sign to the Ninevites, so also the Son of Man will be this to this generation.
ในลูกาบทที่สิบเอ็ดข้อที่สามสิบด้วยว่าโยนาได้เป็นหมายสำคัญแก่ชาวนีนาเวฉันใดบุตรมนุษย์ก็เป็นหมายสำคัญแก่คนยุคนี้ฉันนั้น
Uh, most of the time, we go around the city.
บ่อยๆนะครับที่พวกเราไปรอบๆตัวเมืองนะครับ
We see road signs, but sometimes don't pay attention to them.
เราเห็นเครื่องหมายจราจรต่างๆที่อยู่ตามถนนแต่ว่าบางทีเราก็ไม่ได้ใส่ใจนะครับ
Do you think it is right?
ท่านคิดว่าถูกไหม
I remember when we talked about road signs.
ข้าพเจ้าจำได้ว่าเมื่อเราพูดถึงเครื่องหมายจราจร
Uh, a friend of mine said,
มีเพื่อนคนหนึ่งได้บอกว่า
what if it's an emergency and that direction is the only shortcut going to the hospital?
เราก็บอกว่ามันเป็นเร่งด่วนอุบัติเหตุนะครับเส้นทางนั้นไปยังโรงพยาบาล
Do you still follow the signs or don't pay attention to it?
เรายังจะคงทำตามเครื่องหมายจราจรไหมหรือว่าไม่ใส่ใจเครื่องหมายนั้นเลย
I want to share with you a short story.
ข้าพเจ้าอยากจะแบ่งปันเรื่องสั้นๆเรื่องหนึ่งกับพวกเราทั้งหลายนะครับ
There were two friends traveling going to South Carolina.
มีสองคนที่เป็นเพื่อนกันแล้วก็เดินทางไปทางใต้ของคาโรไลนานะครับ
As they dr- drove through the mountains in Tennessee,
เมื่อพวกเขากำลังขับรถไปใกล้ๆกับภูเขาในเทนเนสซีนะครับ
Jay's friend began seeing detour signs. Detour, uh, detour, detour, detour signs.
เพื่อนเจมส์นะครับก็เริ่มเห็นเครื่องหมายเตือนถึงอันตรายนะครับ
But Jay kept going.
แต่ว่าเครื่องหมายเตือนว่าทางข้างหน้าอันตรายแต่ว่า คนที่ชื่อเจก็ยังเดินทางต่อไปนะครับ
Jay's friend assumed that he didn't follow the signs.
เพื่อนของเจก็คิดว่าเขาไม่ได้ทำตามเดินตามเครื่องหมายจราจรนั้น
Shortly before they reached the North Carolina border,
เอ่อเอ่อเอ่อก่อนที่พวกเขาจะไปถึงไอ้ไอ้ชายแดนนอร์ทแคโรไลนาเนี่ยนะ
they came to a sign that said,
เขาก็มาถึงเครื่องหมายอันหนึ่งที่บอกว่า
the highway ahead was closed due to a rock slide.
เขาบอกว่าไอ้ทางหลวงข้างหน้าเนี่ยถูกปิดเนื่องจากมีแผ่นดินถล่มมาปิดถนน
So they had to turn around.
และเขาก็ต้อง เอ่อเลี้ยวรถกลับนะครับ
Jay then was surprised.
เจก็รู้สึก แปลกใจ
He said, why wasn't there any warnings?
เราบอกว่าทำไมไม่มีคำไม่มีเครื่องหมายเตือนเราเลยอุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกล
Jay's friend replied,
แต่ว่าเพื่อนของเจก็ตอบว่า
there were lots of warnings. Didn't you see the signs?
แต่บอกว่ามีเครื่องหมายเตือนตั้งเยอะแยะท่านไม่เห็นเครื่องหมายเหล่านั้นหรือ
Jay replied, no.
เจตอบว่าไม่
Why didn't you mention them?
ทำไมเธอไม่บอกพวกนั้นล่ะ
Jay's friend answered, I,
เจเพื่อนของเจก็ตอบว่า
I assumed that you saw them.
ฉันก็คิดว่าเธอมองเห็นมันนะ
Throughout history, God provided plenty of signs.
ตลอดระยะเวลาประวัติศาสตร์ของมนุษย์เรานะครับพระเจ้าได้ทรงให้เครื่องหมายต่างๆแก่มนุษย์เราเป็นจำนวนมาก
To show people the way to live.
เพื่อที่จะแสดงให้คนทั้งหลายในโลกนี้ว่าเราจะดำรงชีวิตอย่างไร
But we kept going our own way.
แต่ว่าเราก็ยังไปตามทางของเราเอง
When God finally sent His Son as a sign,
แต่ในที่สุดพระเจ้าได้ทรงส่งพระบุตรของพระองค์มาเพื่อที่จะเป็นเครื่องหมายบอกเรา
the religious leaders paid little attention to his warnings.
แต่ผู้นำทางศาสนาในเวลานั้นให้ความสนใจกับพระเยซูคริสต์เจ้าน้อยมากนะครับ
Life for them was good.
ชีวิตของพวกเขารู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่แล้ว
They were recognized and respected.
และเขาก็เป็นคนที่ได้รับการยอมรับของคนทั่วๆไปได้รับการยอมรับนับถือจากคนทั่วไป
They felt angry or bitter, be, bitter being told that they were wrong.
เขาก็รู้สึกมีความเจ็บปวดแล้วก็ เจ็บปวดภายในอย่างยิ่งเมื่อเขาถูก บอกให้รู้ว่าเขาได้ทำสิ่งที่ผิดนะครับ
We can be the same way.
พวกเราอาจจะเป็นอย่างนั้นได้เหมือนกัน
When life is going well,
เมื่อชีวิตของเราดูเหมือนทุกอย่างดีราบเรียบ
we tend to ignore warnings that we need to turn around and change our spiritual ways.
เราก็เหมือนกับว่า เอ่อ เราไม่ใส่ใจในคำเตือนที่เราจะหันกลับใน หนทางแห่งชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณของเรา
I know that every one of us here experienced different situations that you too ignore the signs or, or warnings that Jesus has shown to us.
ข้าพเจ้าก็เข้าใจว่าพวกเราทุกๆคนที่อยู่ที่นี่ก็คงเคยมีประสบการณ์นะครับที่เราอยู่ในสถานะที่แตกต่างหลายอย่างและเราไม่ใส่ใจถึงเครื่องหมายที่พระเยซูคริสต์เจ้าเตือนเราในการที่เราจะหันกลับจากแนวทางดำเนินชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณที่ไม่ถูกต้องนะครับ
God gave warnings to Adam and Eve not to eat the fruit of life.
พระเจ้าได้ทรงเตือนอาดามกับนางฮาวาเนี่ยนะครับไม่ไปกินผลไม้ที่รู้จักความดีความชั่ว
But Eve ignored it.
แต่ว่านางฮาวานี่ไม่ใส่ใจกับคำเตือนนั้น
Instead, she did not listen to God and ate the fruit.
แต่แทนที่จะฟังพระคำพระเจ้าแต่ว่าเขาไม่ฟังคำเตือนของพระเจ้าแล้วไปกินผลไม้ที่รู้ดีรู้ชั่วนั้น
Remember the story of Moses.
ขอให้เราคิดถึงเรื่องราวของโมเสสนะครับ
When God gave the ten plagues or warnings just to let the people know that God is the most powerful than any other gods.
เมื่อพระเจ้าได้อนุญาตให้เกิดภัยพิบัติสิบประการนะครับเพื่อที่จะเตือนประชากรของพระองค์ว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ทรงฤทธานุภาพและเป็นพระเจ้าเหนือพระทั้งหลายนะครับ
But people didn't pay attention to the signs.
แต่ว่าผู้คนเป็นจำนวนมากไม่ได้ใส่ใจต่อสิ่งที่พระเจ้าได้เตือนไว้
Rejected them and blamed Moses for bringing out of Egypt.
แล้วก็ได้ละทิ้งพระเจ้าแล้วก็บนกล่าวว่าโมเสสเนี่ยว่าพาพวกเขาออกมาจากประเทศอียิปต์ทำไม
Not knowing that they blamed God as well.
โดยไม่ไม่รับรู้ว่าสิ่งที่เขาทำนั้นเป็นการกล่าวตำหนิพระเจ้าด้วย
Let's go to the story of Jonah.
ให้เราไปลองดูเรื่องราวของโยนา
God asked him to go to Nineveh
พระเจ้าได้บอกโยนาให้ไปยังเมืองนีนาเวนะครับ
to warn the people to repent and go back to their faith to the Lord.
เพื่อที่จะเตือนประชาชนทั้งหลายให้กลับใจใหม่นะครับแล้วก็ให้มาเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้า
But Jonah rejected God's message.
แต่ว่าโยนาได้ทิ้งข่าวสารขององค์พระผู้เป็นเจ้า
He went to Tarshish instead.
เขาไปเมืองทาราซิสนะครับแทนที่จะไปยังเมืองนีนาเว
But God showed signs or warnings by means of typhoon.
แต่พระเจ้าได้ทรงสำแดงเครื่องหมายให้เขาเรียนรู้โดยส่งลมพายุมา
Strong winds, huge waves, tossed the boat up high.
ลมพายุที่ยิ่งใหญ่และคลื่นอันสูงก็ผลักดันเรือให้ลอยสูงขึ้นนะครับ
Just imagine, people inside the boat cried out and asked their God to save them.
คนทุกคนในเรือก็ร้อง ทูลขอพระเจ้านะครับเพื่อที่จะให้ช่วยชีวิตให้พ้นจากภัยพิบัตินี้
They started throwing bags just to lighten the boat.
และเขาก็เริ่มต้นที่จะเอาสิ่งต่างๆสินค้าในเรือนั้นทิ้งลงไปในทะเลเพื่อให้เรือเบาขึ้น
But the waves grew higher and higher.
แต่ว่าคลื่นลมนั้นก็พัดสูงขึ้นแล้วก็สูงขึ้นอีก
On the other side of the boat,
อีกด้านหนึ่งของเรือนะครับ
they saw Jonah lying and sleeping peacefully.
ผมมองเห็นโยนานอนลงแล้วก็นอนหลับอยู่ที่ใต้ท้องเรืออย่าง
They woke,
ไม่รู้หนาวรู้ร้อน
they woke him up.
พวกเขาก็ไปปลุกโยนาขึ้นมา
And Jonah knew that he was the reason of the typhoon.
โยนารู้ว่าใต้พายุใต้ฝุ่นที่พัดมาใส่เรือนั้นน่ะเขาเนี่ยเป็นสาเหตุทำให้เกิดลมพายุนั้น
He realizes that God gave him signs so that he could go back to Nineveh and preach the gospel.
เขารู้ว่าพระเจ้าได้ส่งส่งสัญญาณอะไรบางอย่างมาเตือนเขานะครับว่าให้เขากลับไปยังเมืองนีนาเวเพื่อที่จะประกาศให้คนทั้งหลายกลับใจ
My dear brothers and sisters,
พี่น้องชายหญิงที่รักทุกคนนะครับ
we should learn not to ignore warnings that will come in our lives.
เราจะต้อง เรียนรู้นะครับที่จะ ที่จะเราต้องเรียนรู้ในการที่จะ ไม่ใส่ใจใน เมื่อพระเจ้าได้ส่งสัญญาณเตือนเรานะครับ
It is important to remember that
มันเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องเรียน ที่จะต้องจดจำว่า
we may be wrong, even though life is good.
บางทีรู้สึกว่าทุกอย่างในชีวิตของเราเราราบเรียบนะครับแต่บางทีเราอาจจะมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่เราทำไม่ถูกได้
So pay attention to the Lord's signs.
เพราะฉะนั้นขอให้เราระมัดระวังถึงคำเตือนที่พระเจ้าเตือนเราอยู่เสมอ
This is my prayer at this time.
เราอธิษฐานที่พระเจ้ากล่าวในเช้าวันนี้นะครับ